สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นนะคะ ค่ะพามาทุ่งนายามเย็นนะคะ น้ำลดลงเยอะเลยนะคะ เพราะว่า ต้องเอาน้ำออกนะคะโห ปลาวิ่งกัน ปลาวิ่งกันใหญ่เลย ลูกคอก ลูกคอกเยอะมาก เอาน้ำลงเพราะว่าข้าวล้มค่ะ ข้าวล้ม ข้าวล้มหนึ่งอัน โอ้โห จะไปอันนู้นอุ้ย ขนาดจุดอย่างนี้ยังไม่ไปเลยค่ะ คิดดู โห เป็นพันๆตัว มาไหม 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 บินไปไหนล่ะ บินไปไหนล่ะ โอ้บินไปนู่น เดี๋ยวจะเดินไปดูซิ โอ้โห อุ้ย สะดุดหญ้า ปลาก็วิ่งกันเต็มเลยนะคะ ลูกคอกปลาหมอนะคะ แล้วก็ โอ้โหตัวอะไรมันวิ่งอย่างเร็ว <laughs> Google ชอบวิ่ง วิ่งทุ่งนาชอบนะคะ วิ่งไปวิ่งมา มีความสุข จะถ่ายนกติดหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ปลาเยอะมากเลย กลางคืนเดี๋ยวก็เจ้าของเขาก็มาเอาไปกินนะคะ เจ้าของแถวนี้เยอะมาก ค่ะ ต้องให้เขาเอาไปกินบ้างนะคะ เจ้าของมาช่วงกลางคืนค่ะ เจ้าของ จะไล่นกดูสิว่ามันจะเห็นไหม ชิว บินเห็นไหมนะโอ้โห ชิว เสียงหัวโรงงาน <laughs> บินละบินละ บินต่ำ บินต่ำ ชิว โห เห็นไหมคะ มันบินต่ำ บินไม่สูง เดี๋ยวปุ๊กจะซูมไหม มันไม่กระดิกเลย ชิวชิว มันปีนต่ำ เป็นพันๆตัว จะทำไงดี ลงก่อน วันนี้ท้องฟ้าสีแปลกๆแฮะ เดี๋ยวปุ๊กจะหยิบถุง นี่เห็นไหมคะ โอ้โห ลงที่เดิม เอาใหม่ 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 ฟ้าแปลกๆ นี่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  โอ้ นี่นะคะ โอ้ ลงที่เดิม โอ้ย Google วิ่งไปอีก มันก็ไม่ไป บินอยู่ตรงนั้นน่ะ โอ้ ปลา ในนี้ก็ปลานะคะ ปลาฮุบกัน ตุ๊บตับ ตุ๊บตับ เห็นลูกคอกไหมเอ่ย นั่นลูกคอก เห็นไหมคะ ลูกคอก ลูกคอกตัวแดงๆเต็มเลยนะคะ โห นกในนาก็เพียบ ปลาก็เยอะแยะเลยนะคะ โอ้ นู่นอีก เยอะเลย น้ำแห้งแล้ว หมุนหมุนหมุนเลยนะคะ นู่น แม่ไปไหนเนี่ย เดี๋ยวนกก็มากินหมด เดี๋ยวพอสักพักก็จะเปิดน้ำเข้านะคะ นู่นไปนู่นละ ปลาก็ฮุบกัน ตุ๊บตับตุ๊บตับ เอ๊ะวันนี้ ทำไม สงสัยจะเป็นที่ฟ้า ปลาฮุบกันใหญ่เลย ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ นกก็ไม่ไป อุ้ยปลาอะไรตัวใหญ่ปลาช่อนแน่เลย สงสัยมาเฝ้าลูก มาเฝ้าลูกแน่เลย ปลาช่อนปลาช่อน ตัวใหญ่มาก ลูกกำลังว่ายน้ำมา อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ปลาฮุบ ปลาฮุบตุ๊บตับ มีตัวใหญ่ไหมอ่ะ มีตัวใหญ่ไหมเอ่ย ฮุบยืนฮุบกันใหญ่ฮุบกันใหญ่ กินลูกปลามั้งป่ะเนี่ย อุ้ยตัวใหญ่ อุ้ย ฮุบตัวเบ้อเร่อเลย ลูกเขาอยู่ตรงนั้นนะคะ เห็นป่ะแดงๆเห็นหรือเปล่าคะแดงๆแดงๆเขาว่ายไป แดงๆอ้าวฮุบ อู้หูอู้ ปูก็เยอะ แป๊บเดียวจะมืดแล้ว ปลาฮุบกันใหญ่เลย เดี๋ยวไล่นกอีกรอบนึงก่อน มันไม่ไป มันไม่กระดิกเลย มันไม่กระดิกเลย ค่ะคลิปนี้นะคะปุ๊กก็พามาดูข้าวนะคะ ยามเย็น แล้วก็พามาดูปลานกบินละนกบิน มันบินนิดเดียวเองนะคะ บินละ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 บินหน่อยหนึ่ง ค่ะมาดูนกกินข้าวเยอะมากเลยนะคะปลาก็เยอะด้วยนะคะ คืนนี้ถ้าไม่มาดูนะคะเดี๋ยวเจ้าของนานะคะ มาเอาไปกินนะคะช่วยกันนะคะมาเอาไปกิน เยอะเลยโอ้โหทางนู้น นกกระยางค่ะนกกระยางช่วยกันกินใหญ่เลยนะคะตรงนู้น